ถ้าวันนี้ตัดสินใจง้อ จะมีโอกาสที่เขาจะกลับมา ได้อีกไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมอกูณฐ์ไพ่ยิปซีครับ ในบางครั้งเนาะความรักความสัมพันธ์นะครับผม มันจะอาศัยอีโก้แล้วก็ตัวตนของเราคนเดียวมันไม่ได้ มันคือการแชร์เล่งซึ่งกันและกัน ในบางครั้งเราเองอ่ะถ้าสมเป็นฝ่ายที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยอมเอ่ยคำขอโทษก่อน เพื่อที่จะให้ความรักยังคงอยู่อะครับ เราอยากเคยอยากรู้ไหมว่าถ้าสมมติวันนี้เราขอโทษ หรือว่าเราง้อเขาเนี่ย ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ เราจะมาส่องกันในคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่น ผมขออนุญาตเปิดดูพลังงานเบื้องต้นก่อน ว่าคำทำนายนี้เป็นของใคร หากใช่หากตรงไปกันต่อนะครับนะไหนดูซิ หน้าไพ่เป็นอย่างไร อืม หน้าไพ่มันเหมือนมันเหมือนมีใครคนใดคนหนึ่งยอมจำนนแล้ว มันเหมือนกับคุณติดอยู่ในกภาวะเนี้ยมันมันออกไม่ได้สักที ในภาวะที่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แหละ แต่คุณรู้สึกหนักรู้สึกหน่วงมากๆเลยอะครับ ไพ่ใบต่อไป อีโก้ที่เคยมีไม่ว่าเราเคยมีหรือเขาเคยมีมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่มีอีโก้ที่สูงมากๆเลยอะครับ ในเงื่อนไขเนี้ยอ่ะแล้วไพ่ปิดท้าย แต่คุณยอมลดหรือว่าเขาเองอาจจะยอมลดอีโก้อะไรบางอย่างลง เพื่อที่จะเป็นฝ่ายยอม เพื่อเคลียร์บางสิ่งบางอย่างได้หน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใครที่มีพลังงานตรงกันแบบนี้ สามารถที่จะดูคลิปนี้ต่อได้เลย เพราะนี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณ พลังงานที่คุณรู้สึกว่าโอเคเราติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างมันเคลียร์ออกไม่ได้ พลังงานที่เราพยายามทำทุกอย่างเราให้มันดีขึ้น พลังงานของความใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าเราหรือเขานี่แหละที่มีอีโก้ที่สูงมากๆ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันนะครับ พลังงานวันนี้ใช่ในจุดใดจุดหนึ่งไปกันต่อได้เลยนะครับ เพราะเราจะมาส่องคุณดูกันว่า หากวันนี้เราง้อเขา เขาจะมีโอกาสที่จะเปิดโอกาสให้เราคืนดีไหมนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกนะครับผมเรื่องนี้นะครับ อยากที่จะดูดวงส่วนตัว เป็นพลังงานของหนูเขาโดยตรงเลยครับพี่หมอก็สามารถทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ โดยการที่กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ แอดไปบ้านเขียวกดเพิ่มเพื่อนได้เลย หรือจะแอดตาม ไอ ดี ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แอดไปบ้านเขียวได้เหมือนกันเพิ่มเพื่อนเหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้มาดูก่อนว่า พลังงานของเขาในตอนนี้เป็นอย่างไร พลังงานเขาตอนนี้ดูทำทุกสิ่งทุกอย่างดูเฉยๆ เขาคิดว่าเราคงอยู่ได้แล้วก็ไม่ได้สนใจเขา และหน้าไพ่ปิดท้ายเขาเองยังคงยังคงเฝ้ามองเราอยู่นะ เขาเองยังคงเฝ้ามองเราอยู่นะ ต้องบอกแบบนี้ เขาคงคิดว่าเเราไม่รู้ว่าเราจะต้องการเขาไหมหรือยังจะมีเขาไหม แต่เขาก็เฝ้ามองเราอยู่นะ เราก็ดูมีความสุขดี เขาก็ดูมีความสุขดี แต่ลึกๆต่างคนต่างเฝ้ามองซึ่งกันและกันอยู่ เขาก็แอบมองคุณอยู่นะครับ อ่ะ ถ้าวันนี้เขาแอบมองเราอยู่ ไหนดูซิ ว่าเราในตอนนี้เป็นอย่างไร ต้องขอส่องคุณด้วยนะ เพราะตัวคุณเองเนี่ย บางครั้งก็มีพลังงานที่ แข็งอยู่นิดนึง แต่ว่าแน่ไม่แน่ใจตัวเอง ไหนดูซิ คุณช่วงนี้เป็นไง อนาคต Wheel of Fortune สองถ้วย คุณรักเขาและคิดถึงเขาเต็มหัวใจเลยในตอนนี้ เขาก็คิดถึงคุณ เขาก็เฝ้ามองคุณเหมือนกัน เขาใช้ชีวิตของเขา คุณใช้ชีวิตของคุณ แต่ต่างคนต่างเฝ้ามองกัน แต่ทีนี้พอมาส่องพลังงานของคุณ คุณรักเขาและคิดถึงเขามากๆ อันดับแรก ถ้ารักใครสักคนหนึ่งเราต้องไม่มีอีโก้ครับ ถ้าวันนี้เรารักเขาอะครับ จะยอมให้อีโก้ของเราอะครับทำให้ไม่มีเขาอยู่ในชีวิตไหม หรืออีโก้ ออกไปจากชีวิตฉันก่อน เพราะฉันต้องการมีเขาเป็นแบบไหนครับ ความรักความสัมพันธ์ต้องบอกแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับ มันจะไม่มีอีโก้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากชนะ ก็จงจำไว้เลยว่าชัยชนะคือการไม่มีเขาอยู่ในชีวิต ถ้าวันนี้เราอยากมีอีโก้ จงจำไว้เลยว่าอีโก้จะมาแทนที่เขาจะไม่มีเขาอยู่ในชีวิต หากยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิต อย่ามีเงื่อนไข นะครับ อ่ะ ไหนดูซิถ้าวันนี้ตัดสินใจที่จะง้อเขาจะเป็นอย่างไร อืม อัศวินถ้วยการง้อ โอ้ The Sun ถามถ้าถามว่าวันนี้ง้อเขาแล้วจะเป็นอย่างไร ผมพูดแค่นี้เลยว่า เขาก็รอคุณเหมือนกันน่ะ เขาก็รอคุณเหมือนกัน ตัวเขาเองอาจจะมีอีโก้เนาะที่เหมือนประมาณว่าแบบว่าเธอต้องง้อฉันก่อนสิ ในขณะเดียวกันเราก็ตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมเราต้องเป็นฝ่ายง้อก่อน โอเค วันนี้เขาไม่ง้อ วันนี้เราไม่ง้อ คนสองคนจากกันโดยสมบูรณ์ ต้องการสิ่งนั้นใช่ไหม แต่หากว่าวันนี้คุณยังต้องการเขา อย่าถามว่าทำไมเขาไม่ง้อ ถ้าวันนี้คุณต้องการใครคนหนึ่งอย่าถามว่าทำไมเขาไม่ง้อ เอาตัวเราเองก่อนอย่าไปเอาเขา นะครับ ถ้าวันนี้เราต้องการที่จะมีเขา เราง้อคิดแค่นั้น นะครับ เราได้ผลลัพธ์ในการง้อที่ดีมากๆ ได้ผลลัพธ์ในการง้อที่ดีมากๆนะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณยังมีอีโก้อยู่ เขาต้องเป็นฝ่ายง้อ โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ต่างคนต่างหาแฟนใหม่ได้เลย นะครับ แม้จะอึดอัดใจ แต่จงจำไว้ว่า ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นผู้ชนะ ผู้แพ้จะต้องออกจากกระดาน จะต้องออกจากเส้นทางนะครับ ปัญหาปัญหาไม่ใช่เขาแล้วนะ เป็นปัญหาคุณแล้วนะ ไม่งอไม่เป็นไรครับ ไม่งอก็เลิกกันบริบูรณ์ แต่ถ้างอก็มีโอกาสที่กลับมาคบกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ทางไหนดีครับ อ่ะ ในสุดท้ายไพ่อยากจะบอกอะไร คุณอย่าทนอยู่ในความเศร้าณขณะนี้เลย ในช่วงเวลากลางคืนคุณเศร้ามากๆเลย คุณก็รู้ การไม่มีเขาอยู่ในชีวิต การที่ไม่ได้คุยกับเขา ไม่ได้รับรู้ว่าเขาเป็นไงในชีวิต ในช่วงเวลากลางคืนคุณเศร้าและเหงามากๆเลย เจ็บปวดหัวใจแอบร้องไห้คนเดียว คุณนอนหลับไม่เคยสนิทสักครั้งเลยตั้งแต่ไม่มีเขาอยู่ในชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับ การที่คุณง้อเขาคุณมีแต่ได้กับได้นะครับจำไว้คุณไม่ได้เสียอะไร ถ้าวันนี้คุณง้อคนที่คุณรัก สิ่งที่คุณได้คือ หนึ่ง คุณนอนหลับอย่างสบายใจ สอง ไม่ต้องร้องไห้อีกต่อไป สาม ตัวคุณเองไม่ต้องเศร้าเรื่องความสัมพันธ์ สี่ คุณได้คนที่คุณรักกลับคืนมา อันเนี้ยถ้าคุณง้อ แต่ถ้าคุณไม่ง้อสิ่งที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง นอนไม่หลับ สอง ร้องไห้ สาม กระวนกระวายไม่สบายใจ สี่ คุณเสียเขา แต่สิ่งที่คุณจะได้หนึ่งเดียวคืออีโก้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณอยากมีอะไรอยู่ในชีวิตเลือกสิ่งนั้นนะครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าจะทำยังไงดีพี่หมอช่วยทลายอีโก้ให้หนูที ทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้เลย แล้วจะเข้าใจนะครับนะ ก็เป็นกำลังใจสำหรับทุกความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับอีโก้ตัวน้อยๆที่ทุกคนมีด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะครับ